สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมารีวิว Trial Deck ที่กล่องที่ สิบเอ็ด ของ Royal Paladin สายอาร์ไมนะครับ กล่องนี้นี่ ด้านหลังมีตามนี้ให้ ห้าสิบเจ็ด ใบสำหรับหนึ่งผู้เล่น ห้าสิบสาม ชุดที่หนึ่ง เริ่มที่ใบแรก อัศวินฟ้าครามอาร์ไมกองเอ๋ยโฟกัสสิ ใน turn คุณถ้าไม่มีการ์ดหงายอยู่ มันจะบวกหมื่นห้า และช่อง van หนึ่งครั้งต่อ turn counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งค้นหาเกรดสองจากกองไม่เกินสองใบและนำแสดงและนำขึ้นมือและสับกอง ต่อไป อยู่ในริดดราก้อน มี force ช่อง van ช่อง rear เมื่อลงสนามจากบนมือ soul blast หนึ่ง call เกรดสองจากมือหนึ่งใบ ถ้า call จั่วหนึ่ง แล้วก็นี่นี่หนึ่งตัวทีเด็ด อัศวินแห่งดาบอันเที่ยงแท้เรวาโด ชิวห้าพันพลังหนึ่งหมื่น search เกรดสองจากกองหนึ่งใบละครลงช่อง rear ที่ว่างอยู่และสับกอง แต่ถ้าไม่มีการ์ดใน damage zone หงาย สามารถ soul blast แทนได้ เพื่อเป็นค่า cost ต่อไปการ์ดวานิลาของ deck นี้ อัศวินผู้ยอดเยี่ยมลุคลุคสกายวอล์กเกอร์หรือเปล่าวะ ต่อไปตัวพลัง เก้าพัน ปราณแห่งชาญเทดัน ช่องแอคหนึ่งครั้ง one turn counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งตัวมันบวกหมื่นห้าก็ตัวปั๊มพลังธรรมดา แล้วก็อัศวินผู้บุกเบิดเอพาทิคัส ในการต่อสู้ที่โจมตี vanguard จะบวกสามพันหน้าหล่อเชียว ผมทอง ต่อไปนี่เหมือน skill ก๊อปมาจากโบวิด้าสมัยเก่า text auto ช่องเป็นช่อง rear อัศวินเจ้าจันทราเฟเล็ก เมื่อโจมตีหรือ boost soul blast หนึ่งดีด rear หนึ่งใบในแถวอื่นขึ้นมือ ตัวมันจะบวกหมื่นห้าจะจบกันบวกห้าพันจะจบการต่อสู้หมื่นห้าอะไรล่ะ แล้วก็ Perfect Guard ทิ้งจัวที่เคยมาในชุด บี ที ศูนย์ ห้า อัศวินผู้คงกระพันเอนารีนาเป็น Perfect Guard แล้วก็จั่วทิ้งในช่อง van ตัวพลัง หกพัน ดูอ่อนแอจัง Melodious Angel นางฟ้า counter blast สองจั่วหนึ่งและถ้าบน damage zone ไม่มีการ์ดอาจจะได้หงาย dam หนึ่งก็เป็นตัวเพิ่มมือมั้ง แล้วก็นี่ตัวรีมาจากภาค G อัศวินแห่งประกายแสงมีเลียสนี่ก่อนจะเป็น search เกรดสองจากกอง ต่อไปก็ trigger มีนี่มาให้ด้วย อิโซเดเป็น Perfect Guard คิเจ็ดรอห้าแล้วก็ heal อีกนี่สี่ Healing Pegasus art ใหม่โคตรเท่แล้วก็ดอแบบใหม่ ผู้นำพาซึ่งการเกื้อหนุนเรกูล่า อาจจะได้ทำ <laughs> เมสไซยานิก สิบสอง ดอ ล้อเล่น ขี้หายไปใบหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร ต่อไป มีให้คู่มือการเล่นกับสนามมาด้วย อ่า มีคู่มือ เราจะเปิดอีกด้านหนึ่งนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ทำไมเปิดมันเหนียวเหลือเกิน อ่า ก็จะเป็นสนาม นี่ เอาออกไปก่อน โอ้ย เบี้ยว ต่อไปของหลังกล่อง จะมีออเดอร์ สองให้สองใบ มีชิลที่แก้เทคแล้ว เออ กล้องครับโฟกัสสิครับ เออ ช่างมันเถอะ ต่อไป Harvard Rice Elixir Counter Blast สอง unit ของคุณหนึ่งใบจะบวกสองหมื่น ออกไป ต่อไป Force Force หนึ่ง สามใบ Force ทู สามใบ เหมือน Trial Deck ของ Genesis แล้วก็นี่ตัวสุ่มหลังกล่อง หลังกล่อง เมื่อลักษณะจากที่อื่นนอกจากบนมือมันจะบวก ห้าพัน และติดบูท Esperance Arrow Dragon เป็นธนูถือ เป็นมังกรถือธนู แล้วก็ไปโฆษณา ไม่มีอะไร ก็ผมซื้อร้านนี้มาจากกล่องนี้มาจากเออร้านประจำ ซึ่งมันขายเกือบหมดละ แล้วก็จบคลิปไปแล้วกัน ถ้าใครหลงเข้ามาดูก็กดติดตามอะไรให้ผมหน่อยนะครับ